เดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดายท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคน
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยรัวตาจีนอาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงบอกพี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมาลามาฝากกันทุกๆเช้าของวันเสาร์ เวลาที่ห้ากลึงตึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ ตรงนี้ผมเป็นพี่น้องตั้งอยู่หน้าตรงแจงเล่งเป็นภาษาไทยทุกๆวันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็วันนี้มีเรื่องราวเรื่องสารากลักทำคำสอนกันเหมือนเดิมๆทุกวันผมเป็นพี่น้องฟังกันไม่เบื่อฟังกันไม่จบพอแปดเบิ้ลเร่พันประตำมากัน แต่นำมาบอกมาเล่ากันทุกๆเช้าของวันเสาร์แล้วพ่อแม่พี่น้องเดือนหนึ่งสี่ครั้งสี่หนโดยประมาณเป็นภาษาไทยมันเราติดแรงกันแล้ว เข้าใจง่ายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าต้องเกยต้องเกินต้องนำก้อนแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ตรงนี้ต่อเช้าวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องที่ยี่สิบสี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระเถระพระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาสเทปักสงฆ์วนาเทปักสงฆ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือรักษาการลุยชาติท่านผู้ฟังทั้งหลายประชุมคณะสงฆ์ของจังหวัดตรังที่วัดเก้าแก้ววัดเจ้าคณะอำเภอสิเกาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายต่อเช้าเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าลงทะเบียนเป็นต้นไปท่านผู้ฟังทั้งหลาย คณะสงฆ์ทุกปีพ่อแม่พี่น้องมีการประชุมกันก็ก็เวียนกันไปตามวัดที่เหมาะสมสมควรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้คือว่าเป็นงานของคณะสงฆ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ฟังแล้วพอล่วง เจ้าอาวาสทั้งหมดก็ต้องไปกันพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะ งานอกไฟตรงนี้ที่เราเห็นเด่นกันตาม แต่ร่างเวลาท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็บอกว่าถึงเหล่าเก้าสิบกันเป็นพี่น้อง แต่ว่าตึงตรงนี้อาตมาก็แล่งวันนี้เรื่องความจริงอันประเสริฐท่านผู้ฟังทั้งหลายความจริงอันประเสริฐเกิดจากไรมั่งก็เป็นหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่กว่ากับพวกเราโลกโลกล้านล้านบริษัทเตภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาฮ่าพ่อแม่พี่น้องก็เรื่องไรมั่งอริยสัจก็คือ เราก็แปลความตั้งปีแล้วว่าความจริงอันประเสริฐที่เกิดมาโลกใบนี้พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะประเทศบ้านเรา ที่เราอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะมีหลักธรรมคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรามาได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบกันด้วยธรรมก็คือสำต้นที่สำคัญพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าเรื่องไรมั่งบ่แรงเรื่องอริยสัจนี่พ่อแม่พี่น้องแต่การใจตัดเซ่ไปแล้วก็เปรว่าความจริงอันประเสริฐตรงนี้ก็เริ่มตั้งแต่ ตามว่าเรามีทุกข์ไหม ในยุคปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เราเห็นในบ้านในเมืองทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดข้อพิพาทจะเกิดการฟาดฟันในสังคมของไทยเรา นะพ่อแม่พี่น้องถ้าพระภาวะที่ต้นทุกข์ทางร่างกายทางจิตใจ อาตมาก็เชื่อเลือเอ็ดเลือเกินว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าคนไทยตัวทุกย่อมหน้าทุกมู่เล่าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มีความทุกข์ตามๆกันไม่ว่าทางร่างกายเราเห็นก็มองไปตึงพ่อแม่พี่น้องเจ้า โยตะเก็บใจเด่น ว่าโยเกตใจเด่นก็พี่น้องชาวภาคอีสานสุรินทร์อย่างวัดอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ลำกำลังเกิดข้อพิพาทกับเจ้ากัมพูชาท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ห้าก็หยุดที่กันไม่ได้ อ่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยเราก็รักสงบรบไม่กราดอ่าตรงนี้เพลงชาติไทยของเราก็ดังกองทั่วอ่าสยามเมืองบ้านเราพ่อแม่พี่น้อง เพราะไรสภาวะความเป็นทุกข์ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายในเมื่อที่การ สู้รบกันท่านผู้ฟังทั้งหลายเกิดการก่อพิพาทอ่าก็เห็นดูพี่น้องเจ้าทหารอ่านอ่านทุกคนพ่อแม่พี่น้องเตบกำลังตรึงกำลัง โดยเฉพาะกองทัพ <coughs> พ่อแม่พี่น้องแม่ทัพภาคที่สองท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เล่งเรื่องความทุกข์ตรงนี้ความจริงอันประเสริฐท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ว่าบอกกันว่าทุกคนแนวหลังแนวหน้าตามอ่านกันสมเหตุสมผลท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทหารก็เป็นแนวหน้าทหารกลากลางไล่ต่างไล่เล่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ก็ผลักดันว่าแผ่นดินของเราต้องเป็นของเราไม่ว่าวันนี้หรือต่อเช้าตรงนี้ที่ความจริงอันประเสริฐท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ของเขาเราก็ไม่เอาเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะเราเป็นเมืองพุทธ เราไม่สามารถที่เอาของไก่ก่อนได้แต่ก็เอาของเราก็หน้าที่ของเราก็เราไม่น่าจะอายท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าลงเกียรติก็แรงมันลักลิ้นเหล่าไม่น่าจะอายคือเราก็ไม่ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวกันตะบันปลื้อก็ต้องว่ากันไปตามนั้นคือสภาวะทุกข์ สภาวะทุกข์เกิดขึ้นจากไรมั่งอะพ่อแม่พี่น้องก็คือสภาวะที่เกิดขึ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย อ่าแต่เกิดแก่เจ็บตายเราเห็นเป็นรูปธรรมว่าเกิดแก่เจ็บตายอ่าเวลาเขารบเราก็ว่าเรื่องเราว่าก็ทำเราปะเนี่ยท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าเรามีไปโรงพยาบาลตกทำลายปะเนี่ยเราก็มามองลักถึงความเป็นจริงว่า เออพอทำลายเร็วเวลาเจ็บกายไม่บายก็ไอ้ปามมันเราเรารักษาแต่ว่าเกิดข้อพิพาทท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสภาวะทุกข์ปะเนี่ย รักษาเขาก็ดีหาตายอันดีแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ากูว่าเราไม่ตายจากอ่าเป็นจริงแต่ว่าต้องตรงนี้ต้องเป็นเรื่องที่น่าคิดแต่ว่าในสภาวะที่เกิดการกระยับกระแยงหรือการอ่าแต่ว่าข้อพิพาทไม่บายอกบายใจกันนี้ถ้าเป็นไปได้อ่าพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องรักษากัน เพราะสาเหตุไม่ต้องรักษาตัดปัญหาทั้งสองควายว่าควายหนึ่งรักษาให้ก็ดีรักษาไม่ให้ก็ดีแต่ว่าเกิดแก่เจ็บตายก็ปวดเช้าวันตันพวกกว้างพ่อแม่พี่น้องที่เราศึกษากันมาที่เรากว้างกันจากคนเต้าคนแก่มาตรงนั้น เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่ไม่เตไม่เหนไม่นอนท่านผู้ฟังทั้งหลายบางทีอาจจะเกิดแก่เจ็บตายอ่าเกิดจากความเจ็บความไข้อาจจะตายก็ได้ หรืออาจจะรอดก็ได้ตรงนี้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญก็เรียกว่าสภาวะธรรม เพราะฉะนั้นแล้วการเจ็บกายไม่ได้ไม่บายนี่ก็เรียกว่า <laughs> ในคน ที่ได้ยินมาที่เล่งกันมาสืบทอดกันมาก็บอกว่าถ้าคนที่ง่าย เวลายามกายท่านผู้ฟังทั้งหลายกวางลวงเกียรติได้ดีแต่มันยังมียารักษาพ่อแม่พี่น้องยังยารักษาให้เรียบร้อยนั่นคือมีหม้อดีท่านผู้ฟังทั้งหลายเล่งไงมีหม้อดีไม่ว่าหม้อบานหม้อเรินหม้อเป็ดอะไรก็แล้วแต่อันมีหม้อดีก็เรียกว่าคนนี้กายอันนี้ง่ายแต่ว่าคนนี้ตายถึงแมนยาก็มาไม่ช่วยได้ไม่ได้ก็ไม่ก็เรียกว่าไม่ยารักษา พอไม่ยารักษาตรงนี้มันเป็นการเสียจ้าถ้าเรารักษาพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาที่เขาเจ็บหนักโดยสภาวะอะไรก็แล้วแต่มาตายในเมืองไทยอ่าเกิดข้อพิพาทว่าเอาคนไทยมาทรมานกาบเก่งกันปนั้นแล้ว ตรงนี้เป็นพี่น้องเป็นข้อที่ทำกันก็เรียกว่าสภาวะทุกข์ สภาวะทุกข์นี่เราก็รักษาโบเองเลยพ่อแม่พี่น้องโบเขาก็ก็รักษากันไปอ่าแต่แรงแบบตามภาษามันเราเพราะว่าที่ก็เราว่าแรงปนีปั๊บมันพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า อย่างวัดอุบลราชธานีไม่ลงเกี่ยวกับจำความตรงนี้ก็พอพอประมาณว่าแต่ก็ยิ่งโรงพยาบาลหรือว่าระเบิดมาปิดทางอาจารย์ผู้ฟังต่างไล่ทำให้โรงพยาบาลบ้านเรามันพังไว้ พอพังไปเลี้ยวมันพอมีพี่น้องก็เครื่องมือเครื่องไม้ของแปรการต่างการแปดก็เกิดการเสียหาย อ่าคนบ้านเราก็รักษาไม่ตรึกไม่ซึ้นอยู่ท่านผู้ฟังต่างไล่อย่างโอ้คนบ้านก็มารักษาแล้วแต่โดยความเป็นไทยไทยสยามไทยสยามเมืองยิ้มบ้านเรานี่เราจะรับตื้อกันทัดทากัน ว่าเราในทำใจใกล้มาจากไหนแต่โดยเฉพาะจัญญาบันแผดนั่นพ่อแม่พี่น้องคนกายที่ว่าเจ็บกายไม่บายไม่ว่าจะเป็นชาติเชื้อเชื้อชาติมาจากไหนตัวโลกนี้ ก็ถือสถาบันการแพทย์รักษาพี่นี่พ่อแม่พี่น้องพอเห็นดูกันเกิดมาความเป็นมนุษย์อันเทียวเทียมกันตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าในสภาวะนี้ก็คือพ้นเละพ้นมันต้องแยกพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นบิ่งวอนพ่อแม่พี่น้อง ชาวกัมพูชาหรือว่าคนไหนก็แล้วแต่อ่าเขาก็เห็นใจกันพ่อแม่พี่น้องเราอย่ามาแลงเรื่องที่ไม่จริงเราต้องจ่ายสิ้นโกหกให้มาก กำมมูสาวาทท่านผู้ฟังทั้งหลายเราไม่เล่งกกกัน เราไม่เล่งต่อลงต่อเล่เราไม่เล่งบิดเบือนท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เพราะว่าเราศาสนาพุทธนี่เราก็ต้องเล่งปนี เพราะว่าปากินนะตุกกตุกแต่เกิดขึ้นจากฝ่ายล่างแต่เกิดเลวท่านผู้ฟังทั้งหลายเกิดความไม่บายอกบายใจตรงนี้สำคัญ ว่าเราเกิดแล้วจากไรมาไม่บายกายกับแกนใจตรงนี้พ่อแม่พี่น้องตัวโลกพอกับแกนใจตรงเกียรติกระบอกลาปากินนะตุกในลุยชาติ อ่าเราอยู่กันในประเทศบ้านเราแต่ว่าเขตใจเด่นอ่าตรงนี้ก็ลงเกียรติเล่งไปเดียวแต่ว่ามาถึงบ้านเราวงในลาวท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ลงเกียรติมาดังเล่งอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้เห็นอ่าตรงนี้พ่อแม่พี่น้องคนเดินเราแต่เล่งไงว่าประเทศสยามบ้านเรานี่พ่อแม่พี่น้องใน นั่นก็เกี่ยวไม่ใช่ว่านั่นคิดนึงแต่ว่าตบแต่งเรื่องประมาณของสำนักพุทธศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มีผู้แต่ว่าเราให้ความเชื่อถือท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเป็นตัวแทนของเรามาโดยเฉพาะหาตัวไปพ่อแม่พี่น้องเราก็มีอะไรก็เรียกว่ามีสภา พร้อมด้วยตรงนี้แต่ว่าก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจ้อจ้อตัวแทนนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอาจารย์ก็ได้ อภิปรายเรื่องงบประมาณ ของศาสนาแห่งชาติท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เริ่มตั้งแต่รัฐนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะก็งบประมาณ แต่ว่ามามาตรงของเราในบ้านเราว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องก็มีฐานนั่งขึ้นอภิปรายว่าสวัสดิการของพระสงฆ์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันมีความที่ว่าไม่ไม่สมควรให้ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่มีเงินนุดนุ่นของรัฐบาลฮะท่านก็เร่งมาปลื้อพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็เกิดคณะสงฆ์ในตามกฎหมาย พ่อแม่พี่น้องพระราชบัญญัติของคณะสงฆ์นี่บอกว่า ประเด็นที่มานั่งตรงไหนก็แล้วแต่ในยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องมีการศึกษาโรงเรียนปริยัติธรรมเอาแยกออกเป็นสามแผนกท่านผู้ฟังทั้งหลายแผนกสามัญศึกษาแผนกบาลีแผนกนักธรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าท่านบอกว่าไม่มีความสำคัญพอพระไม่ต้องถือเงินถือทอง ตรงนี้การตมาก็พอก้าวใจอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงไทยเราทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าผู้อภิปรายตรงนั้นอาตมาทั้งให้ความคิดก็บอกว่าต้องศึกษาพระพุทธศาสนานี่ให้มากว่านี้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อจะเป็นก็เตือนจิตเตือนใจว่า อ่าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์อยู่ในประเทศบ้านเรานี่พ่อแม่พี่น้องเรามีสิ่งที่ว่าเราเลี้ยงได้คือสติที่ฐานใจทุกวันไม่ว่าในการนานอะไรก็เป็นจากหลักธรรมคำสอนอ่าถ้าว่าไม่มีความสำคัญตรงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องมาแต่งโรงเรียนปริยัติธรรมตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ตัวประเทศในยุคปัจจุบันนี้ยังประมาณสี่ร้อยแปดโรงท่านผู้ฟังทั้งหลายและครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนท่านผู้ฟังทั้งหลายว่างให้ได้เงินเดือนแต่ละเดือนแต่ละบาทท่านผู้ฟังทั้งหลายตัวประเทศนิยมจะเสียจ้าไปตามๆกันนี่พ่อแม่พี่น้อง ก็ก็วิงวอน <laughs> พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้มีอำนาจ ผู้มีอะไรแต่ว่าใน <coughs> ที่สามารถที่ขยับขยายให้กว้างให้ง่ายสาเหตุเหตุผลให้มันมากกว่านี้เพื่อจะได้ส่งงบตรงนี้มาพ่อแม่พี่น้องในป้านงบปีพศสองพันห้าร้อยพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่ว่าได้ตันได้อภิปรายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องง่าข้อมูลให้มากพ่อแม่พี่น้องอย่าเตียวแต่งลูกหลานบ้านตึนบ้านจ้านสามเณรภิกษุพระภิกษุสามเณรก็ลูกหลานของท่าน บางที่เราอาจจะศึกษาไม่ลึกซึ้งท่านผู้ฟังทั้งหลายการนี้ก็ไม่ได้ว่าไรแต่ฝากไว้ถึงผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านผู้มีอำนาจนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เรียกทั้งหมดว่าตรงนี้ปกิณกาปกิณกาคือตุกโจรนะท่านผู้ฟังทั้งหลายเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นไปหลังเพื่อเลยเพื่อเกิดขึ้นแล้วมีความโศกเศร้าไม่ใบอกใบใจแต่ผู้ทำงานพอโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในตัวประเทศก็มีช่วยรอยเรือรุ่งตรงนี้พ่อแม่พี่น้องก็มีบุคลากรต้องกินต้องโยต้องใจอ่าไม่ว่าพระภิกษุตึงตลอดตึงครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสญาติโยมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายโรงเรียนปริยัติธรรมไม่ว่าจะเป็นแผนกธรรมแผนกบาลีแผนกสามัญศึกษาแผนกสามัญศึกษาลงเกียรติลงไปสักนิดแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าไอ้ก็เราเรียนไรมังอ่าแผนกสามัญศึกษาก็เรียนต่างโลกอ่าถ้าได้รับจบมหกไปแล้วตรงท่านผู้ฟังทั้งหลายสามารถที่ไปก้าวได้ตามมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาจุฬาลงมหาวิทยาลัยมหามกุฏท่านผู้ฟังทั้งหลายแยกเป็นสองนิกายคือนิกายธรรมยุตอ่านิกาย แล้วก็มหานิกายตรงนี้ต้องภาคฐานพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็ลงเกียรติกันเห็นว่าในลักตรงนี้ที่ก็เล่งไปเล่งมากก็เพื่อว่าความจบจำนั้นเป็นไปกินนาคาท่านผู้ฟังทั้งหลายกว้างแล้วไม่ใบอกใบใช้ถ้ามานี่คือภัยในบ้านท่านผู้ฟังในบ้านของเราในประเทศของเราในประเทศสยามอ่าภัยทางกลางแดนก็มากมายไกลกองท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ลงเกียรติก็เล่งเรื่องความจริงอันประเสริฐเพราะไรล่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจต้องเห็นกันเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องสมควรอ่าพ่อแม่พี่น้องแต่ทำให้เกิดทุกข์กันแล้วทุกข์กันทั้งประเทศนี่เราต้องรักกันแต่เมื่อเพลงชาติไทยก็บอกว่าเราไทยนี่รักรบรบไม่กราดท่านผู้ฟังทั้งหลาย รบไม่รักสงบรบไม่กราดกระบงองค์ด้วยสถาบันที่เราต้องปกป้องอย่างชีวิตก็ เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือว่าแต่ว่าชีวิตก็คือการสถาบันสามละสามสถาบันหลักท่านผู้ฟังทั้งหลายก็หนึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพร้อมด้วยวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราคนไทยตรงนี้หลวงเกียรติก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้องรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนี่บางทีไม่ใช่มีคนกว้างเท่าใดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าหัวใจของเราด้วยความที่ว่าเราโยตับลังท่านผู้ฟังทั้งหลาย ส่งใจไปให้พี่น้องตับหน้าโดยพี่น้องพี่น้องทหารกรากราต่างไล่เล่พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นแกนนำของแม่ทัพ <coughs> ปากที่ซ่องพ่อแม่พี่น้องพล <coughs> บุญสิ้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย <coughs> ปาดกลางพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ถ้ามาถึงว่าเราเรียวบ้านเราเลยเราช่วยส่งเสริมกับพี่น้องไม่ว่าท่านจะทำไรก็แล้วแต่แต่ประชาชนส่งฐานไปงาเป็นตัวแทนของฐานแต่ละเขตแต่ละจังหวัดแต่ว่า ผู้มีพื้นที่เราก็ทำหน้าที่บนของความเป็นจริงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าว่าเรามาเล่ว่าตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าวิพากษ์วิจารณ์กันไปตั้งมดตั้งเพแต่เราทำปลื้อแหละท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าเราต้องมีธรรมะมีสติอยู่เสมอพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะกับกันทุกเรื่องอาตมาเขาเข้าใจว่าพระพุทธศาสนาคนที่โยดำรงในพุทธศาสนาโยก็มีเรื่องอื้อเช้ามากมายกายกองก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเพราะว่าพระภิกษุสามเณรโยในประเทศบ้านเราก็สามแสนเรือรูปท่านผู้ฟังทั้งหลายยอมจะมีการที่ก็แตกต่างผิดบางไปตาม <coughs> บิดเบือนไปตามวินัยไปมั่ง ผิดจากไปตามวินัยไปมั่งก็เป็นส่วนบุคคลท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าส่วนที่ดีของพระสงฆ์องค์สามเณรนี่พ่อแม่พี่น้องที่ทำงานอยู่อ้ามรุงงามกรรมนี่ก็ยังเลยพ่อแม่พี่น้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ว่า ศรัทธาในพุทธศาสนาเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องพระสงฆ์องค์สามเณรก็ลูกหลานของท่าน เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันเราตามตามหลักตามคำสอนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็ฝากไปถึงทุกๆคนเพราะลองเกียรติแรงถึงความจริงอันประเสริฐในท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เกิดทุกข์ตรงนี้ตัณหาทุกสิ่ง <laughs> ถึงภาวะกรรมมาตัณหาพ่อแม่พี่น้องรูปเสียงกลิ่นรสตรงนี้ทำกันเหมือนกัน แต่ว่าถ้าภาวะเป็นหน้าความอยากเป็นปรารถนาได้เราทำในสิ่งดีท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เราจะแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศาสนาส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องว่าให้เราอยู่เย็นเป็นทุกข์กันอยู่ทุกเมื่อเพราะว่าเราประเทศไทยในพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เราลำลึกนึกถึงอย่าไปนึกถึงส่วนบุคคลตัวบุคคลพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายคนหนึ่งพระพุทธศาสนาที่ <coughs> ที่แว่งไปมั่งที่เนียนไปมั่งก็ยอมจะมีสิ่งที่ดีอยู่อาตมาเล่งไปประจำในท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าในข้อที่ไม่ดีมันยอมจะมี <coughs> ความดีประปนโยท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ากรรมที่ไหนมันยอมยอมมีรุงที่นั่นถ้าเราดีตรงดำต้องมีโกกับข้าวแต่ว่าเราเล่งกันเป็นอือเช่ากันตรงนี้ว่าพระพุทธศาสนามีคนที่ไม่ดีแฝงกันก็ยั่งท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เราก็รู้ว่าโลกใบนี้มันเวียนว่ายตายเกิดท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านได้โตขึ้นมา เราก็เห็นแล้วว่าก็ใส่ลังอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอนอ่ามันเกิดขึ้นจากความที่ว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ทุกคนจะเข้าใจกันดีว่าทุกคนเราทำมากันตรงกำลังให้ดีแล้วแต่พุทธศาสนาก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเราบ่งบอกว่าตานที่เดินเข้าไปอ่าไม่ว่าจุดไหนก็การนั้นหน้าที่อ่าเราแต่ว่าเราคาดจะไม่ได้คือการที่เรามีสติสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวแต่คาดตรงนี้ย่ำมดท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะสิ่งหนึ่งประการใดเราเล่งก้องจริงบางที่บางฐานเราจะเห็นว่าการเล่งก้องจริงบางคนบางฐานก็บอกกับเรื่องเครียดเป็นประจำว่ามันจริงที่ตายได้อาตมาก็เชื่อแต่เราต้องแยกแยะนะท่านผู้ฟังทั้งหลายในสังคมบ้านเราว่าสิ่งนี้สมควรแล่งความจริงไหม หรือว่าสิ่งนี้แล่งความจริงแล้วมันจะเกิดอันตรายเกิดเหตุเกิดภัยเกิดการเสียหายท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะเรื่องนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับ โรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาหรือก็ดีแผนกบาลีก็ดีหรือว่าเกี่ยวพุทธศาสนาท่านต้องมีข้อมูลให้มากให้รอบด้านท่านผู้ฟังทั้งหลายอ่าสิ่งที่ว่าท่านนำเสนอไปแล้วเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่ว่าอย่ามันขัดกับคนที่อยู่ข้างล่างเพราะว่าประเทศบ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลายเล่งกันไปประเทศบ้านเราคนกว้างเลยเข้าใจว่าเราก็รองกันให้อยู่กันได้ทุกองค์กรแต่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกองค์กรทุกหน้าที่ที่ท่านทำท่านทำหน้าที่ดีมีคนสรรเสริญท่านผู้ฟังทั้งหลายอ่าถ้าทำหน้าที่ไม่ดีอ่าเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่ใบออกใบใจเพราะว่าพุทธศาสนานี่สอนเรื่องใจอ่าถ้าวันไหนเราไม่ใบอกใบใจเราก็ค่ายทันทีท่านผู้ฟังทั้งหลายถามว่ามันเป็นสร้างความเดือดร้อนให้ไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านก็จุดประสงค์ไปอีกแบบนึงแต่พุทธศาสนาเราก็มีอีกแบบนึงที่จุดประสงค์กันดีห้ามท่านผู้ฟังทั้งหลายพอล่อล้อมจิตใจบางคนว่าไม่ต้องทำบุญกับวัดแล้วอาตมานี่ได้ยินหน้าหูเลยเอ็ดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเปรตไปในพุทธศาสนาที่เข้ามาคุกคามด้านหนึ่งด้านใดก็แล้วแต่อาตมาก็บอกว่ามันอยู่ที่บุคคล เราก็ไม่ได้ทำเติมถ้าไม่ทำบุญก็ยึดรักปักก็ได้ แต่ว่าถ้าใจมันเรียกร้องใจมันสั่งมาใจมันต้องการทำมนุษย์พ่อแม่พี่น้องฐานผู้จังทั้งหลายทุกคนทุกฐานไม่ว่าฐานอยู่สถานะไหนสถานะภาพใดหามันมีใจเป็นประธานเป็นใจที่ตั้งพ่อแม่พี่น้องฐานผู้ฟังทั้งหลายอาตมาก็จบแรงในว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโยมจะสำเร็จด้วยใจแต่ว่าคนเราถ้าไม่ไปออกไปใจนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายความเงยกำนึกถึงพระพุทธเจ้าทันทีพระพุทธเจ้าว่าถ้าสิ่งหนึ่งที่มันรกนักอกรกใจ นักอกรกใจตรงนี้จึงที่เราพ้นไกลกับใจได้นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ต้องการบริจาคแบ่งปัน ให้กันเราไม่ต้องนึกถึงว่าต้องทำแล้วมันได้บุญเกิดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ ทำเลวอะไรแต่มันออกจากความรู้สึกที่ดีงามแล้วใบอกใบใช้ตั้งแต่เช้าจนถึงกำโปกตรงนี้เราทำพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าเราทำตั้งแต่เช้าจนถึงว่ากำโปกไม่ใบอกใบใจวันนั้นทำให้เราร่างกายก็ใกล้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจิตใจมันคุ้นมัวไม่ต้องเร่งถึงการลงเกียรติยกบาริยาสัตตรงนี้ความความเสมอความจริงใจบ่ไรพ่อแม่พี่น้องเพราะอริยสัจตรงนี้อริยสัจเต้นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าความจริงอันประเสริฐอันเพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ท่านโดยมันตัดท่านคณะรัฐธรรมนูญก็ยังเล่นความเป็นมนุษย์อันเท่าเทียมกันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เกิดประชาธิปไตยพอตามมาประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้เพราะความเอาความเป็นมนุษย์ไปเป็น บรรทัดฐานนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ารูปร่างหน้าตามันแตกต่างกันไปตามผิวพรรณตามลักษณะกันไม่ว่ากันแต่ว่าความเป็นมนุษย์ตรงนี้มันเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องสัตตาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาคือความเป็นมนุษย์มันเดียวกันพอเป็นมนุษย์แล้วเราจงเข้าใจว่าความเสมอภาคมันต้องเกิดขึ้นในพ่อแม่พี่น้อง พอธรรมาธิปไตยในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ยังบอกอย่างแรงอย่างตึงกล่าวตึงอยู่พ่อแม่พี่น้องคือความที่ว่ามันสมดุลพอแรงพ่อแม่พี่น้องความสมดุล เสมอภาคตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีคุณค่าจริงๆแต่ถ้าเราขาดสติวันไหนพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าตานจะเป็นใครเป็นสัตตาญาติโยมพระภิกษุสามเณรจะลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาตานพอขาดสติตัวเดียวนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายจาก <coughs> ชีวิตดีๆก็กลายเป็นกลับกลายร้ายแรงท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าสิ่งที่เราก้าวมาสู่ <coughs> อันเป็นมนุษย์อันประเสริฐแล้วเราต้องมีสติอยู่ <coughs> จัวจัวคณะท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าเดินยืนนั่งนอนแต่ลองเกียดแรงวงเก็บเก็บแต่ถ้ามองเป็นโลกฟาง ว่าเราต้องอยู่กับใจเป็นหนึ่งอ่าโดยเฉพาะในบ้านเมืองที่เรากำลังกับกันมีก็ปีปาดกับพี่น้องชาวต่างชาติอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาอ่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าว่าเล่นในบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายตั้มหรือก็ได้ไอ้มันใบออกใบใจฐานที่ก็มีความเชื่อถือฐานที่ก็ไม่ไว้วางใจฐานก็ตั้มให้อ่านให้เต็มกำลังอย่าให้ตบให้แต่งท่านผู้ฟังทั้งหลายพอตบแต่งแล้วมันเทศจ้าฐานก็ไม่ใบออกใบใจอ่านที่ออกมาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาตมาเชื่อตรงนี้พ่อพี่น้องก็ก็ฝากตั้งเพและวันนี้ก็แรงไปตามภาษาพ่อแม่พี่น้องพอแรงความจริงให้เพื่อให้เป็นนั้นประเสริฐแรงความจริงแล้วมันก็แตกธรรมาสติความลึกได้สัมปัญญาความรู้ตัวถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ตรงไหนเรามี สัมปัญญาเป็นเตตังล่วงเกียกระจบแรงเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคนเรานี่ใจชีวิตอีกเดียว อ่าพ่อแม่พี่น้องใจชีวิตอีกเดียวไรเพราะว่าความตายท่านผู้ฟังทั้งหลายมัน <laughs> เดินก้าวมาเราทุกวัน มันผ่านเรามาทุกวันทุกวินาทีเราก็ผ่านมันทุกเวลานาทีที่พญามัจจุราชบอกว่าความตายยังไม่ถึงฐานก็สามารถที่เดินต่อไปได้แต่ยามใดพญามัจจุราชบอกว่าถึงขีดเส้นตายเส้นแดงแล้วความตายไม่มีสำหรับต่อเช้าท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าความตายไม่มีสำหรับต่อเช้าเลยเรารู้สึกว่าใจลั่นนังตุ้มทันทีท่านผู้ฟังทั้งหลายเราต้องแพ้ด้วยโรคภัยไข้เจ็บเราต้องแพ้ด้วยให้หนาต่างเพอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายกายกองเพราะว่าความตายสำหรับคนบุคคลนั้นไม่มีแล้วสำหรับต่อเช้าเพราะว่าความตายไม่มีขีดเส้นแดงแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายแดงเปรียบเปรียบไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าความตายเป็นเหตุที่ว่าไอ้เราต้องหยุดการใช้ชีวิตก็เรียกว่าบุบสลายพ่อแม่พี่น้องก็กดใจหลักแต่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่แต่ไม่แหน่ไม่นอนมันยอมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในที่สุดนั่นคือเป็นเหตุที่ว่าร่างกายเราต้องแตกแต่ได้บุบสลายไปตามกาลตามเวลาอันพอสมควรท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นไม่มีสถานที่เกิดเรารู้ได้ว่ามันเกิดตรงไหนได้แต่สถานที่ตายเราไม่สามารถที่รู้ได้ว่าเราเกิดมาแล้วต้องตายที่ตรงนั้นตรงนี้แต่เมื่อก็ตั้งว่าตัวเองในสารตานจะสร้างอะไรมากมายไกลกองมีเงินทองล้นตัวล้นหัวใจแต่เราไม่สามารถที่รู้ความตายได้ว่าเราต้องไปจบสิ้นชีวิตอยู่ตรงไหนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ปกฟังตายรายการของลงเกียรติเล่งตรงนี้ไม่ได้เป็นการเตียวตอกย้ำไรพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามนุษย์โลกยอมจะเดินทางไปสู่เวรกรรมท่านผู้กรรมทั้งหลายกรรมที่คือการกระทำที่ท่านได้ทำดีก็ยอมได้สู้ปรับปรุงที่ดีกรรมที่ท่านทำไม่ดีก็สู้ไปผู้อบายภูมิทั้งหมดแต่พ่อแม่พี่น้องนับไม่จบไม่สิ้นตองไปก็ได้ ไม่ตองก็ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าสิ่งสิ่งไม่ดีไม่เกิดจากความไม่ใบใจแต่ทำสิ่งที่ดีมันเกิดจากว่าใจพองโตว่าใจฟุ้งซ่านทำให้เรามีอนาคตมีกำลังท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้แรงมันมากพ่อแม่พี่น้องก็รู้สึกว่าพอแล้วเวลาแล้วค่อนข้างหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องในสุดท้ายนี้รายการซึ่งทำจากวัดพระที่ที่ใจบางทีอาจจะปราดปรังปรังเพรื่อเกี่ยวข้องเกี่ยวกายไปมั่งท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องขออภัยกันและบ่ลงเกียรติกันแรงเป็นกลางกลางนี่พ่อแม่พี่น้องแต่บางทีแรงความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นให้เรามีสติสตังกันอยู่เสมอพ่อแม่พี่น้องเราเดินว่าไปไหนก็บายอกบายใจทำไรก็ไม่ไอ้สมภูมิอ่านการที่เรารับผิดชอบฐานทำให้เต็มหน้าเตเต็มกำลังนั้นเป็นสิ่งที่ดีพอเราได้ช่วยตอบสนองในการที่เราบริหารบ้านเมืองก็ดีเราบริหารตัวเองก็ดีพ่อแม่พี่น้องพระพุทธศาสนาก็เป็นสิ่งที่รุ่งเรืองท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็ ก็คว้าไปตึงทุกคนทุกท่านและก็อำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมตลอดถึงพนักงานในองค์ทรงจงมีแต่ความสุขความเจริญกิจอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการท่านผู้ฟังทั้งหลายและก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งเพกับล่องเกียรติวัดนาโตมิงก็ขอเจริญพร